งานที่ผมทำในหัวข้อเรื่องศักยภาพของกระดาษ ตัวผมเองเนี่ยผมสนใจ กระดาษในฐานะที่เป็นธนบัตร ผมคิดว่ามันกระดาษมันมีพัฒนาการในตัวของมันเอง ความเป็นธนบัตรของกระดาษ ผมว่ามันมีเป็นสิ่งที่มีคุณค่า มีมูลค่าในตัวมันเองในเชิงวัตถุ ที่เราสามารถสัมผัสและจับต้องได้ แล้วก็เป็นสิ่งซึ่งทุกคนก็มีความใกล้ชิดกับ ประโยชน์ในความเป็น กระดาษหรือธนบัตรของมัน ขณะเดียวกันเนี่ย คุณค่าในเชิงกายภาพที่คงรูปของมันเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สัมพันธ์กับความผันผวน ในตัวของมันเอง จริงๆไอ้ความเป็นธนบัตรเนี่ยผมว่าคุณสมบัติสำคัญของมันเนี่ยก็คือลักษณะที่มันมีความ เบาบาง ผมคิดว่าที่มันมีพัฒนาการและก็เปลี่ยนแปลงมาเนี่ย มันเชื่อมโยงกับความเคลื่อนไหวในเชิงประวัติศาสตร์ หรือว่าการติดต่อสัมพันธ์สื่อสารในเรื่องประเด็นอื่นๆด้วย